มาพี่น้องกินตำแมงกะพรุนกรอบๆ กินเผ็ดส่ำใดข่อยก็บ่ย้าน เพราะว่าข่อยมีเคมิลเคเลย ยาลดกรดชนิดเม็ดพกพาสะดวกกันยังวะ นี่เลยจ้า แมงกะพรุนกรอบอีหลีเด้ ดูดิ ห่าลงไป เนี่ย เนี่ย พี่น้องเอ๋ย กินเผ็ดกินแซ่บกินจุบกินจิบก็บ่ต้องย้านกรดไหลย้อน เพราะว่าข่อยมีนี่เลยจ้า เคมิลเคเลยนะครับ ยาลดกรดชนิดเม็ดนะครับ หนึ่งแผงมี 10 เม็ด หาซื้อได้แล้วตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปเด้อพี่น้องเด้อ สิหาว่าบ่บอก